ให้กับครูฮีจง
อ่า อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อ ครับผมอยาก 안녕하세요. 네. <laughs> ผมอยากเต้นด้วยกันครับเต้นเสียงก่อนได้ไหมครับ เพลงก่อน yeah music yeah yeah
I'm on a plane, Calcutta bound, meeting with them people from that suburb then further round. Trying to stop the war with a hardcore left phone type of lesson, cause the truth don't forever move. You mean to tell me I could get sued for making sure my people have some own? It's a funny game. It's like the time that old boy got clocked me and Jackie kicked off that Houston play. You know, acting up and starting, and that's all I got to say about that. Cause that's a bitch full of bitch. I put around and do business with
ทุกคน Put your hands up Put your hands up yeah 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 ฮ่าฮ่าสวัสดีครับ yeah
เอาลุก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 เต้นกับครูหน่อยเร็ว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 
เออเออ
โอ้โอ้โอ้ เย้ ทุกคนโอ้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 
Put your hands up
ครูหล่อไหมกรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อย
예. 자, ทุกคน 예. อ่า
ครูลงครูลงครูลง ขอเสียงเพลงลงหน่อยค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้ก็กี่ชั่วโมงแล้ว5ชั่วโมงแล้ว ทุกคนนั่งเยอะๆไม่ดีครับ ทุกคนเต้นด้วยนะครับจ้าทุกคนเต้นเบสิกครับข้อมือ ข้อมือ ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ <laughs> ครับข้อมือครับหนึ่งข้อมือสอง
เต้นกับครูหน่อยเต้นกับครูหน่อยเร็ว
ครับสองข้อสองครับข้อสองอึ๊บ อึ๊บนี่ก็มีจ้าเย่ข้อสองครับ
เอาลุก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 เต้นกับครูหน่อยเร็ว
สามครับสาม ข้อมือข้อสองไหล่คุณจะให้ทราบไหล่
เร็ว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  ไล่ไล่ไล่
ออก
เอเอเอ
เอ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 
เอ
to when you are yeah ครับสี่ครับอก อก
อกอกอกเอาทำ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 
ครับข้อสองไหล่ อกครับอกอกอึ๊บ
อกอก อกไม่มี
คุณแม่ครับด้วยครับ ครับอกอึ๊บ
ฮึบทำยังทำยัง
ครับแต่ปีกไก่ไม่ได้ครับ โอเค
เป็นปีกไก่
ใจเย็นๆอกเยอะๆโอ้ยเก่งมาก
ออกเยอะๆออกเยอะๆเบ่งขึ้นมาเบ่งขึ้นมา
<laughs> ครับแล้วก็เอวครับเอว
L L
ก็ไม่ได้ก็อ้วน อ้วนครับแล้วก็สุดท้ายเข่าครับเข่า
เข่าเข่าเข่าลองทำดูเข่า
ครับจำได้ไหมครับหนึ่ง
ข้อมือ
สอง
ข้อศอก
สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด ครับ music ด้วยครับทุกคนด้วยช้าๆ
เอายืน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 
เสียงเยอะเยอะเยอะ Are you ready? I 1 2 3 ข้อมือ ข้อศอก ไหล่ อก เอว เท้า เอว อก ไหล่ ข้อศอก ข้อมือ เจ็ด ครับบีห้า เจ็ดหกทุกคน
ลองดูลองดู
ห้าหกเจ็ดแปด
Give me my split, give me my fifth, give me my gift. Tropical skin color, nice and thin.
โอ้ โอ้ไหล่ two โอ้ ไหล่ข้อศอก ข้อมือเจ็ดเร็วขึ้นได้ไหมครับเร็วขึ้นเร็วขึ้น เร็วขึ้นหกเจ็ดเจ็ด
เอา ลองดูลองดูลองดู
โอเค
ได้ไหมได้ไหม
ห้าเจ็ดหกอีกครั้งหนึ่งเร็ว 5 6 7 7เร็วข้อมือซ้ายไหล่อกเอว แล้วก็ไม่มีหยุดไม่มีหยุดเอ็น 5 6 7
เอาไหมเอาไหมเอาไหมขึ้นมาเลย
ครับนี่เป็น basic ครับ so ทุกคนด้วยทุกครั้งทุกวันข้อมือข้อศอกไหล่อกเอวเข่า จำด้วยนะครับโอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสุดท้าย power up มาด้วยกรรมการเย้사랑합니다 เต้นด้วยเต้นด้วยเย้ music up volume
โอเค
I'm on the plane.
มา
From that sample, we done turned around. Trying to stop the war with a hardcore gas flow type of lesson, 'cause the
เอาละครับเป็นการโชว์ของกรรมการทั้งสามคนครับไม่ได้นัดหมายครับไม่ได้นัดหมาย
야 지나가다 집에까지 내가 왔어 여기서 그분함께 주는 거야. 시티의 아들 Ubon Ubon ที่นี่ Ubon 예 아이 빠 예.
This is show and tell. Only thing I ever got from him was a pretty name. That's all I really know about the streets. Is the hustle, get hustle, get down, get
Taking me through ride, dreaming homie, let my mind fly. Sometimes things ain't always what it seems. Real niggas do real things.
Oh, yeah. สุดท้าย yo hey yeah yeah 1 2
โอเล่โอเล่เอาโชว์โอเล่
โอเล่โอเล่บีบอยบีบอย yeah
โอเล่
ฮ่าฮ่าฮ่า Yeah.
They gotta see that. That security
Go.
I'm stepping on the bottom to kick over the fence. Tripping off this bull that we up against. Tripping this main street, tripping this all real.
ขอบคุณครับ
The truth stranger than a lot, but it's all real.
Yeah.
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับกรรมการทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ
โย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณ